สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ปันก็จะพามาเก็บใบผาก ซึ่งเป็นต้นไม้ไผ่อีกชนิดหนึ่ง แต่ว่าใบผากเนี่ยเป็นใบที่กว้างนะคะ เพื่อที่ว่าจะไปทำเป็นข้าวห่อพิธีเรียกขวัญของชาวกะเหรี่ยงกันค่ะ นี่ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้องหาใบกว้างๆนะคะ ถ้าใบแคบเนี่ยเวลาห่อข้าวห่อก็จะออกมาไม่สวยแล้วก็เล็กค่ะ ต้องไปตัดตัดแล้วก็ไปเอาใบกว้างๆนะคะ ต้องมาแต่เช้านะคะ อันนี้ก็มีป้าป้าเขามาหาเหมือนกันนะคะ ชาวบ้านเขามาหานะคะ นี่ลุงเขาก็ไปตัดของเขาค่ะ ต้องมาแต่เช้าเพื่อที่ว่าจะได้ใบสวยๆแล้วก็ไม่ห่อตัวนะคะ อันนี้ก็ได้มาแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคน มากันเป็นครอบครัวเลยนะคะ เดินกลับบ้านกันแล้วค่ะ ก็ยังมีพ่อป้าเขานั่งเก็บกันอยู่นะคะ นั่งตัดกันสองคน ตอนนี้ก็ได้เวลาห่อแล้วนะคะ ห่ออันนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ ตัวผู้เนี่ยไม่ได้เอาไว้ทานนะคะ แต่เอาไว้สำหรับทำพิธีค่ะ นี่ต้องห่อสวยๆหน่อยนะคะ ถ้าไม่สวยก็ ถ้าไม่สวยเวลาห่อเสร็จเนี่ยมันก็จะปริออกมาแล้วมันก็จะเสียหายได้นะคะ ตอนเอาไปต้มเนี่ย ได้แล้วนะคะ ตัวผู้ค่ะ ก็จะมีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะคะ ห่อแบบนี้แล้วก็เอาเชือกมัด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 หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เรียกว่าตัวผู้นะคะ อันนี้พ่อก็ทำเป็น ข้าวห่อช่อนะคะ เรียกว่าข้าวห่อช่อแล้วกัน อันนี้ก็ไม่ได้เอาไว้ทานเหมือนกันนะคะ เอาไว้เป็น ทำพิธีเรียกเรียกขวัญค่ะ เป็นช่อๆแบบนี้นะคะ ปันยังทำไม่เป็นนะคะ แบบนี้ต้องให้พ่อแม่ทำค่ะ นี่วิธีดู ดูไว้ดูไว้นะคะ เพื่ออนาคตปันต้องเอาไปห่อเองนะคะ ก็ห่อแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เขาห่อช่อเอาไว้เรียกขวัญนะคะ ตอนมาเราก็จะมาดูการห่อตัวเมียค่ะ ต้องทำสวยๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ทานแล้วก็เอาไว้แจกแขกที่มาเที่ยวด้วยนะคะ ถ้าเราทำไม่แน่นเนี่ยข้าวข้าวเหนียวอาจจะปลีแล้วก็ มันจะแตกไงตอนที่เราเอาไปต้มนะคะ <laughs> อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็ต้องไปตัดแต่งให้มันนิดหน่อยแล้วก็เอาไปต้มค่ะ
เช้าวันนี้ก็ได้เวลาต้มแล้วนะคะ นี่ข้าวห่อของเราค่ะ หลังจากที่ห่อแล้วก็เอามาต้มเลยนะคะ ใช้เวลาหลายวันนะคะ กว่าจะได้กินเนี่ย วันนี้วันต้มพรุ่งนี้ค่อยกิน อันนี้ก็หลังจากต้มแล้วก็สุกแล้ว สวยมากค่ะ อ้วน กินสามอันสี่อันก็อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวปันจะพาไปดูน้ำจิ้มนะคะ เพราะมีพี่ๆ เอฟ ซี ถามว่าใช้น้ำจิ้มอะไร น้ำจิ้มเนี่ยยังไม่ได้ทำนะคะ แต่ขูดมะพร้าวอยู่ค่ะ ใช้มะพร้าวน้ำหอมกับมะพร้าวอะไรนะพ่อ น้ำมะพร้าวหัวใหญ่
มะพร้าวมะพร้าวธรรมดาถึนทึกถึนทึก
มะพร้าวธรรมดานะคะ มะพร้าวเนื้อเยอะๆ ผสมกับมะพร้าวน้ำหอม แล้วพอทำออกมาเนี่ย มันจะมีกลิ่นความหอมนะคะ นี่อันนี้ก็ขูดให้สะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาไปล้างน้ำนะคะ เวลาขูดมะพร้าวเนี่ย มันจะได้ไม่มีขุยพวกนี้ลงไปในมะพร้าวด้วย หุย อันนี้ก็เดือดแล้วนะคะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมใบผาก ที่เราไปเก็บมาแล้วเอามาห่อนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นใบกล้วยเนี่ยจะหอมหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่เคยลองทำนะคะ ที่นี่เขาใช้แต่ใบผากกันค่ะตอนนี้นะคะถึงขั้นตอนการขูดมะพร้าวค่ะ เราจะเอามะพร้าวเนี่ยไปทำเป็นน้ำกะทินะคะ นี่ขูดคนเดียวค่ะ ขูดคนเดียวนะคะ เราเล่นค่ะ ช่วยกันขูด เป็นไงจ๊ะฝีมือใช้ได้ไหมจ๊ะ ไม่เอาเศษดำๆพวกนี้นะคะ เศษดำๆก็ต้องเอาออกไป มันไม่สวยค่ะอืม โอ้ แล้วก็รอแม่กวน สีน่ากินไหมพี่นะ
ได้เนี่ยมันเข้าเนื้อ
เดี๋ยว ช็อตตรงนี้ค่อยพากย์เสียงเอา